เรื่องต่อไปปู่จะเล่าเรื่อง กบเลือกนาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีกบอยู่ฝูงหนึ่ง มันอาศัยอยู่ในบึงใหญ่อย่างสงบสุขมาช้านาน อยู่มาวันหนึ่ง พวกกบอยากได้เจ้านายมาปกป้องคุ้มครองพวกมัน คุ้มครองจากพยันอันตรายต่างๆพวกมัน จึงพากันไปวิงวอน ขอให้เทวดา ส่งเจ้านายมาให้พวกมัน เทวดาได้ฟัง ก็ส่งขอนไม้ใหญ่ท่อนหนึ่งลงมาให้ แรกๆพวกกบก็ดีใจ พากันปีนขึ้นไปเกาะ อาศัยบนขอนไม้กันอย่างสนุกสนาน ต่อมาไม่นาน มันก็เกิดเบื่อหน่าย แล้วมันก็คิดว่าขอนไม้ ไม่มีประโยชน์ไม่ได้ให้อะไรกับพวกมัน พวกมันจึงพากันไปหาเทวดาอีกครั้งหนึ่ง และก็บอกกับเทวดาว่า ขอนไม้ที่เทวดาส่งมาให้มันครั้งแรกนั้น ไม่มีอิทธิฤทธิ์ไม่สามารถช่วยเหลือมันได้ เอาแต่ลอยนิ่งๆอยู่ในน้ำเทวดาได้ฟังดังนั้น ก็บันดาลโทสะ จึงส่งนกกระสา มาเป็นนายใหม่ให้มัน นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นกกระสาก็จับพวกกบกินเป็นอาหารทีละตัวทีละตัวทุกวัน จนกบหมดฝูงไปจากบึงใหญ่
โอ้ปู่ทำไมเทวดาถึงโหดร้ายจังล่ะ ใครๆก็เล่าว่าเทวดาใจดีทั้งนั้นแหละ
นั่นสินั่นสิ ถ้าเป็นน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นก็ไม่พอใจหรอก ขอนไม้ทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่เห็นช่วยอะไรกบได้เลย
อ้าวใบเฟิร์น ลูกรู้ไหมว่าขอนไม้เนี่ยช่วยเป็นร่มโพล่มไทรให้ฝูงกบเกาะและพักพิงได้นะ ไม่ต้องอยู่ในน้ำหรืออยู่บนใบบัวตลอดเวลา ขอนไม้นิ่งและมั่นคง
จริงสินะตั้มลืมคิดเรื่องนี้ไปสนิทเลย
ใช่นั่นสิ พี่ตั้มกับน้องเฟิร์นมองคนละมุมกับคุณปู่เลย
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความไม่รู้จักเพียงพอต้องการสิ่งต่างๆอย่างไม่จบสิ้นน่ะ อาจนำมาซึ่งความเดือดร้อนในวันข้างหน้า นี่ก็เล่าจบไปอีกเรื่องแล้วนะเนี่ยเอาละเอาละ พักผ่อนก่อนก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าต่อนะ
จึงพากันไป อ๊อกอ๊อกอ๊อกกบในบึงบึงหนึ่งประชุมหารือกันว่า เราควรจะมีนายไว้คอยป้องพ้องภัยพาน อีกไว้ทั้งดูแล ยามเราไม่เข้าใจกัน กบทั้งหลายยืนยัน เห็นด้วยในคำปรึกษา จึงพากันไปร้องทุกข์ท่านเทวดา วอนจงกรุณา ช่วยทีไม่งั้นตายแน่ โปรดจงรีบเร่งส่ง เจ้านายไว้คอยดูแล ท่านมิชาเชียงแชร์รีบโยนขอนไม้ให้มา พวกมันพาดีใจที่ได้เจ้านายมานั้น มันมามุงดูกัน แล้วปีนขึ้นขอนไม้ไป นี่นะหรือเจ้านาย ไม่มีพิษสงอะไร จึงรวมตัวกันไป ร้องทุกข์ท่านเทวดา เทวดาชักชุน จึงส่งนกกระสามา ในเวลามิช้า ก็กินมันซะเรียบไป พวกหนูหนูทุกคน จงฟังไว้คอยสอนใจ อย่ามักมากเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่ได้การ อ๊อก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 พวกมันพาดีใจ ที่ได้เจ้านายมานั้น มันมามองดูกัน แล้วปีนขึ้นขอนไม้ไป นี่นะหรือเจ้านาย ไม่มีพิษสงอะไร จึงรวมตัวกันไป ร้องทุกข์ท่านเทวดา เทวดาชักชุน จึงส่งนกกระสามา ในเวลามิช้า ก็กินมันซะเรียบไป พวกหนูหนูทุกคน จงฟังไว้คอยสอนใจ อย่ามักมากเกินไป เดี๋ยวมันจะไม่ได้การ